สดีครับพบกับรายการสบายสบายสไตล์ครูLampardครับวันนี้ครูLampardก็จะมาสอนนะครับ ทักษะหรือว่า basic ในการ เตะครับอ่า ลักษณะทักษะและ basic การเตะแบบสบายสบายสไตล์ครูLampardเป็นยังไงวันนี้ครูLampardก็จะมาสอนทักษะและ basic ง่ายๆครับแบบสบายสบายสไตล์ครูLampardก่อนนะครับว่า เตะหรือว่าการจัดระเบียบไล่แต่การจัดระเบียบมือแขนขานะครับว่า จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องยืนตัวตรงก่อนนะครับขั้นตอนที่สองก้าวขาที่ถนัดออกในระยะหัวไหล่ขั้นตอนที่สามก้าวขาไปด้านหลังในระยะหัวไหล่ นี่เราขนาดนี้เราเรียกว่าการการมวยหลังจากนั้นเราก็ตั้งมือขึ้นมาในระยะคิ้วครับหัวคิ้วอ่า ในการเตะการเตะของแต่ละคนเวลาเราไปเรียนครับอาจารย์เขาจะสอนแตกต่างกัน บางคนเขาก็จะให้เหวี่ยงแค่แขนเดียวครับแบบง่ายๆครับสามารถทำได้ไหมทำได้นะถูกต้องไหมถูกต้องแล้วแต่ความชื่นชอบแบบสบายๆของสไตล์ของแต่ละคนนะครับผมแต่แบบสบายๆสไตล์คุณLampardนะครับจะ ใช้ในการเหวี่ยงในการจัดระเบียบมือนะครับผมมาดูกันเลยครับจัดยังไงครับผมดูนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง เอามือใหม่ครับต้องต้องหัดจัดระเบียบมือแบบนี้ครับมือวางไว้แบบนี้นะครับขั้นตอนที่สองก็ใช้มือนะครับจะผ่านหน้าจะผ่านหน้าแบบนี้ครับใช้การเหวี่ยง บิดเห็นไหมครับ hand block hand swing มันก็จะมาติดเราเรียกว่าการเหวี่ยงอ่าพอปั๊บเราก็เหวี่ยงปั๊บ เหวี่ยงโมเดลสะโพกบิด เวลาเราเตะนะครับเราจะใช้แข้งเตะ ครับเราจะ คว่ำแข้งนะครับในการเตะอ่าหัวไหล่สะโพกบิดแต่วันนี้ครูLampardจะมาสอนทักษะ basic ในการจัดระเบียบมือและเท้านะครับ พอเรา เราฝึกให้จนคล่องแคล่วฝึกให้เป็นแล้วเราก็สามารถมาเตะกระสอบหรือว่าเตะเป้าได้ครับหรือว่าไปเตะคนก็ได้ครับ <laughs> โอเคนะครับดูครับการเหวี่ยง ทักษะหรือ basic ครับ อ่าครับ hand block hand swing อ่า หลังจากนั้นพอเราฝึก เราอยากเพิ่มความเร็วอัตราความเร็วนะครับ เราก็ใช้การหมุนปลายเท้าครับแล้วก็ดูคุณLampardทำให้ดูครับนี่ครับง่ายๆครับปั๊บเบี่ยงครับเห็นไหมมือซ้ายก็เบี่ยงมาเจ็บหูมือขวาก็เบี่ยง ปั๊บเพิ่มความเร็ว ปั๊บปั๊บอ่าเขาเรียกว่าทักษะหรือ basic การเตะแบบสบายๆสไตล์คุณLampardหลังจากนั้นพอเราฝึกจนคล่องแคล่วเราก็สามารถไปเตะกับกระสอบดูคุณครูLampardจะจัดระเบียบในการเตะกระสอบดูนะครับการมวยครับอ่า พอเราเตะปั๊บไหนมือซ้ายจะลงมานิดนึงจะผ่านหน้าพอปั๊บแล้วก็เตะปั๊บ นะ เอาใหม่ครับปั๊บเตะคำว่าการมวยจะไม่ว่าการเตะขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นครับ ปั๊บอ่าเร็วก็เร็วแรงก็แรงนะครับอยู่ที่การเหวี่ยงครับ โอ้เตะครับโยกไว้สร้างจังหวะ เห็นไหมครับอ่าพอหลังจากนั้นเราจะเพิ่มความเร็วเหมือนที่ครูLampardฝึกทักษะ basic ในความเร็วนั้นดูนะครับ พอปั๊บหมุนมือซ้ายลงมานะครับเปลี่ยนลงเพิ่มความเร็วครับ อ่าเป็นยังไงครับง่ายๆครับ ถ้าเราเห็นที่มีมีประโยชน์เราก็ไปฝึกเรียนรู้ได้นะครับผมทักษะและ basic การเตะแบบสบายๆสไตล์ครูLampardครับ โอเคที่สำคัญครับก็ อย่าลืมเป็นผู้สนับสนุนนะครับในการ ไปซื้อสินค้าใน TikTok ครูLampardนะครับผมในตะกร้าโอเคหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์และเรียนรู้ฝึกหัดกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครูLampardจะมาสอน ทักษะและ basic ต่างๆในเกี่ยวกับมวยไทยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ